สวัสดีค่ะ อยู่กับทิพวรีราชินีพระจันทร์กับ channel ตำหนักดวงนะคะ ดูดวงประจำสัปดาห์กันนะคะ ระหว่างวันที่ 26 มกราคม ถึงวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2563 นะคะ คลิปนี้ก็เป็นของชาวราศีตุลค่ะ ชาวราศีตุลคือผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีตุลหรือผู้ที่เกิดระหว่าง 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายนนั่นเองนะคะ ภาพไพ่ใบแรกของชาวราศีตุลก็ได้เด็กถือเหรียญมานะคะ เมื่อเด็กถือเหรียญปรากฏขึ้นเนี่ยหมายถึงเรื่องของการเงินการทองเนี่ยกำลังแบบมีข่าวดีในเรื่องของเงินขึ้นมานะคะ แล้วก็ด้านล่างเองนะคะ เป็นไพ่ที่อยู่ในตำแหน่ง พื้นฐานของการสนับสนุนดวงชะตาได้4เหรียญนะคะ ด้านบนก็มีเหรียญอีกนะคะ มี2เหรียญด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยมันไม่ได้มีภาพใบไหนที่บอกว่า มั่งคั่งอู้ฟู่จนแบบใช้เงินสำเริงสำราญใจได้อย่างสะดวกปลอดโปร่งใจ แต่มันก็เป็นภาพในเรื่องที่เกี่ยวกับข่าวดีในเรื่องการเงิน เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันทีละเรื่องดีกว่าว่าเหรียญขึ้นค่อนข้างสวยแบบเหรียญเนี่ยมีเหรียญปนมาบ้างปะปลายแบบเนี้ย รวมทั้ง Empress ก็ดีหรือ10ถ้วยนะความสุขความอุดมสมบูรณ์เต็มที่ก็ดีนะคะ เมื่อขึ้นมาแบบนี้แล้วจะมีอะไรเกิดขึ้นในเรื่องของการเงินการงานและก็ความรักบ้างนะคะ เอาเรื่องการงานก่อนเนาะ เพราะว่าเรื่องการงานมันจะได้ร้อยโยงไปถึงเรื่องเงินได้ด้วยนะคะ ถ้าในเรื่องการงานนะคะ เด็กถือเหรียญบอกว่าจะมีข่าวดีในเรื่องของลู่ทางการทำมาหากินใหม่ๆ เช่นใครก็ตามที่กำลังตกงานอยู่นะคะ สัปดาห์นี้ก็จะได้ข่าวดี เช่นงานใหม่นะคะ จะได้เปลี่ยนงานใหม่นะงานใหม่อาจจะเรียกตัวคุณเข้าไปสัมภาษณ์ หรือให้ไปเริ่มต้นงานปุบปับเลยแบบนี้ก็ได้นะคะ The Tower ขึ้นอยู่ข้างๆนะคะ คือเด็กถือเหรียญเนี่ยมันประกบไปด้วย The Tower และ The Star นะคะ พอเวลา Tower ขึ้นข้างๆเนี่ยได้เปลี่ยนแปลงได้โยกย้ายนะคะ หรือว่าได้เดินทางในระยะสั้นๆใกล้ๆแบบไม่ได้ตั้งเนื้อตั้งตัวนะคะ นั่นก็หมายถึงถ้าเราดูในเรื่องของการงานพักนี้อาจจะทำงานอยู่ไม่ติดที่นะคะ ถ้าใครทำงานอยู่ติดที่แสดงว่าจะมีเรื่องเดือดร้อน จะมีเรื่อง ข้อพิพาทนะคะ ที่เกี่ยวกับการทำงานนะคะ เกิดขึ้น ในที่บริษัทของคุณนั่นแหละ เรื่องทุกข์กายทุกข์ใจนะคะ เรื่องปุบปับไม่คาดคิดมาก่อนนะคะ ดังนั้นจึงต้องหนีออกไปจากที่ทำงานค่ะ ใครทำงานอยู่แล้วไม่ได้คิดจะเปลี่ยนงานเนาะไม่ได้เปลี่ยนแปลงโยกย้ายอะไรก็ ออกไปจากที่ทำงานแล้วก็ออกไปพบปะหาลูกค้านะคะ เอางานไปทำนอกสถานที่บ้างนะคะหรือแม้แต่ว่าจะใช้วันลานะคะบอกเพิ่งต้นปีเองจะใช้อะไรวันลานะคะคนที่คิดอย่างนี้ส่วนใหญ่อะตลอดทั้งปีก็ไม่ได้ใช้นั่นแหละนะไม่ได้ใช้พักร้อนไม่ได้ใช้ลาอะไรสักทีหนึ่งนะคะก็ถ้าลาไม่ได้นะคะอาจจะต้องหาเรื่องออกไป ทำงานนอกสถานที่ร้านกาแฟสวยๆนะคะมีวิวสวยๆวิวดีๆนะคะนั่งทำงานแล้วก็สมองจะได้ปลอดโปร่งแจ่มใสหรือถ้าเกิดว่าใครที่จำเป็นต้องพบปะเจอลูกค้าลงไซต์งานลงไปดูหน้างานอะไรแบบนี้ก็ให้เคลื่อนย้ายออกจากที่บ้างนะคะอย่าอยู่ติดที่มากนักนั่นเอง ต่อมานะคะในเรื่องของงานนะมีเป้ามีแผนนะ The Star เนี่ยแปลว่าเป้าหรือแผนงานแปลนนะคะที่อยู่ในระหว่างที่คุณกำลังจะต้องทำไปให้ถึงนะคะทำยอดทำเป้านั่นแหละ แล้วจะทำถึงด้วยจะทำสำเร็จนะคะเขาบอกว่าเป้าหมายอันเนี้ยมันไม่ได้เกินจริง มากเกินไป ไม่ต้องบ่นไม่ต้องโอดครวญใดๆเพราะว่าเมื่อคุณทำสำเร็จความภูมิใจจะกลับมาเป็นของคุณแล้วคุณก็จะทำสำเร็จด้วยแหละ จะรู้สึก ตัวเองอ่ะมีคุณค่ามากขึ้นนะคะแล้วก็ได้เรียนรู้สิ่งต่างๆใหม่ๆมากขึ้นเด็กถือเหรียญหมายถึงมีฝีมือพอตัวมีฝีมืออยู่แล้วมีฝีมือพอที่จะฝ่าฟันไปได้สำเร็จไม่ได้ยากเกินความสามารถเลยอยู่ที่ว่าขี้บ่นไหมวันนี้นะคะถ้าขี้บ่นหยุดบ่นแล้วลงมือทำนะคะ ด้านล่างสุดนะคะใบ ราชินีถือดาบนะคะก็เวลาที่ราชินีถือดาบขึ้นเนี่ยแล้วมันอยู่ในไพ่ใบปัญหานั่นอ่านหมายถึงความเข้มแข็งเด็ดขาดที่วันนี้ยังมีไม่มากพอนะคะเพราะว่าเป็นเด็กนี่ตัวเองเป็นเด็กถือเหรียญนะคะก็เลยจิตใจยังอาจจะไม่เข้มแข็งนักนะคะ ตัดสินใจอะไรกลับไปกลับมาอยู่ Temperance นะคะ Temperance คือ2ถ้วยนะถือถ้วยกลับไปกลับมา เขาบอกว่างานเก่างานเดิมที่คุณทำอยู่แล้วนะคะให้เอางานเก่าเนี่ยรื้อขึ้นมาแล้วมองดูแล้วทบทวนมันนะคะเพื่อที่จะได้เอาบทเรียนเก่าๆเนี่ยมาใช้ในวันนี้ยังสามารถใช้ได้ดีและใช้ได้ผลอยู่และจะทำให้แผนงานของคุณประสบความสำเร็จดังนั้นไปทบทวนชีวิตตัวเองค่ะ เรื่องไหนที่เราเคยทำสำเร็จมาแล้วนะคะมันจะสำเร็จอีกครั้งหนึ่งเป็นเรื่องที่ต้องบรรจุใส่เอาไว้ในแผนเราต้องรู้ว่าเรามีความสามารถความเชี่ยวชาญในด้านไหนนะคะเรื่องนั้นน่ะจะส่งเสริมชีวิตเราให้ งอกงามนะคะงอกเงยเห็นผลดีขึ้นมา Temperance บอกว่าอาจจะต้องทำงานแบบนี้หลายเที่ยวนะคะ ทบทวนงานหลายเที่ยววนกลับไปกลับมานะคะทำแล้วแทนที่ว่ามันจะเสร็จลุล่วงไปอ้าวเดี๋ยววนกลับมาแก้อีกแล้วเดี๋ยวแก้อีกแล้วแต่แก้ทุกๆครั้งก็จะดีขึ้นทุกครั้งสังเกตว่าไพ่ Temperance กับไพ่สองเหรียญเนี่ยมันจะมีอากัปกิริยาที่คล้ายกันสองเหรียญเนี่ยโยนเหรียญนะสลับเหรียญไปมา Temperance เนี่ยกรอกถ้วยสองใบกรอกน้ำกรอกไปกรอกกลับไปกลับมานั่นหมายถึงว่าการย้อนกลับมาทบทวนอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆนะคะการทำซ้ำๆซ้ำๆจนชำนาญจนเชี่ยวชาญนั่นเองจะเกิดผลดีกับคุณอย่างมากเลยทีเดียวค่ะเรื่องเงินบ้างนะคะ เด็กถือเหรียญขึ้นมาเนี่ยเรื่องเงินเนี่ยไม่มีติดขัดหรอกเพียงแต่ว่าอาจจะมีการใช้จ่ายอะไรที่เกิดความเสี่ยงนะเด็กๆเนี่ยมักจะมาพอเวลาภาพเด็กขึ้นมามักจะมาพร้อมกับความเสี่ยงนะคะเพราะฉะนั้นฐานส่งเสริมสนับสนุนดวงชะตาในวันนี้จึงบอกว่าเสี่ยงได้แต่ให้เก็บเงินนะคะเสี่ยงได้ก็คือต้องมีเงินแบ่งปันเอาไว้เสี่ยงเอาไว้แบบเพื่อที่จะกล้าเสี่ยงกล้าทดลองกล้าตัดสินใจนะคะแล้วก็ต้องมันจะเกิดความผิดพลาดเป็นบทเรียนให้เราอยู่แล้วแน่นอนนะคะเพราะมี3ดาบอยู่มี2เหรียญและ Temperance อยู่ที่บอกว่ามันต้องกลับมาทบทวนกลับมาแก้ไขแล้วมันจะดีขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเงินเนี่ยแบ่งเอาไว้เสี่ยงได้นะคะเพียงแต่ว่าต้องมีเงินเก็บด้วยเนาะมีเงินเก็บกันไว้อีกกองหนึ่งนะคะ4เหรียญหมายถึงมีเงินก็เก็บเอาไว้กอดไว้บนหัวแล้วเหยียบเอาไว้นะคะทีนี้เนี่ยพอเวลา4เหรียญมันขึ้นเป็นไพ่ล่างสุดมันอาจจะทำให้คุณไม่ค่อยกล้าไม่กล้าตัดสินใจถึงบอกไงว่าราชินีถือดาบต้องจิตใจต้องเข้มแข็งรู้ว่าจะเสี่ยงแค่ไหนอย่างไรนะคะบาดเจ็บไปได้เท่าไหนอย่างไรแล้วจึงหยุดนะคะแล้วจึงจะ ทบทวนพลิกแพลงหรือแก้ไขสถานการณ์ต่อๆไปให้มันดีขึ้นเรื่อยๆเงินมันเป็นแค่ปัจจัยส่วนหนึ่งเท่านั้นในการสนับสนุนการงานของคุณมันไม่ใช่ทั้งหมดเมื่อมันไม่ใช่ทั้งหมดปัญญาต่างหากที่มันจะทำให้งานมันรันมันเดินหน้าต่อไปได้วันนี้ถ้าเกิดว่าใครคิดที่จะเปลี่ยนงานนะคะ ก็ เป็นถ้าได้งานใหม่คุณจะได้ทำหน้าที่เดิมหน้าที่ที่คุณเชี่ยวชาญหน้าที่ที่คุณถนัดจะได้กลับมาทำอีกครั้งหนึ่งนะคะในสถานที่ใหม่ในงานใหม่หรือแม้แต่ว่าจะเปลี่ยนแบบโยกย้ายภายในแผนกกันเองนะคะก็ มีโอกาสเป็นไปได้สูงนะคะแต่ว่าเปลี่ยนแล้วแล้วดีนะเปลี่ยนงานแล้วก็ดีนะคะมีโอกาสรุ่งโรจน์ก้าวหน้าแล้วก็มีความสุขได้พบกับสังคมที่ปรารถนาที่ตั้งใจเอาไว้นะคะแล้วก็ ได้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีขึ้นกว่าวันนี้กว่าปีที่ผ่านมาอะไรอย่างนี้ดีกว่านะคะเรื่องความรักกันบ้างนะคะ The Tower ขึ้นมาในไพ่ตำแหน่งคู่ครองคนรัก Tower เนี่ยมันเป็นไพ่บ้านแตกนะอยู่ๆเนี่ยเรื่องไม่เป็นเรื่องก็ทะเลาะกันจนเกิดเรื่องเกิดราวบานปลายใหญ่โตนะคะจะเห็นว่าฟ้าฟาดหอคอยมาแล้วก็คนก็กระเด็นกระดอนกันไปคนละทางภาพ Tower เนี่ยภาพบ้านแตกเนี่ยนะคะก็คือการมีปากมีเสียงนะคะทะเลาะกันมาจากอะไร Queen of Swords ก็คือ ราชินีดาบเนี่ย มักจะกล่าววาจาอะไรที่เผ็ดร้อนเนี่ยต้นตอปัญหาที่เรื่องไม่ยุติไม่จบง่ายๆก็คือ ปากหรือคำพูดของฝั่งหญิงเองเนี่ยแหละนะคะ ต่อความยาวสาวความยืดนะคะก็พอเวลาย้อนกลับมาพูดเรื่องนี้ทีไรเรื่องเก่าๆพูดซ้ำซากพอย้อนกลับมาพูดเรื่องนี้ทีไรทะเลาะกันทุกครั้งนะคะโดยเฉพาะวันนี้นะ คงจะต้องมีเรื่องของการเงินการทองที่จะต้องทบทวนกันภายในบ้านแล้วเกิดเหตุทะเลาะกันนะคะเพราะฉะนั้นให้ระวังให้ดีเรื่องไหนที่มันหาทางออกร่วมกันไม่ได้ค่อยเบรกก่อนนะคะหยุดก่อนนะคะแล้วลองหาหนทางที่มันดีขึ้นกว่านี้สินะคะสามดาบนะสามดาบหมายถึงบางทีอาจจะต้องยอมแพ้บ้างนะคะ ใครที่เป็นฝ่ายหญิงนะโดยเฉพาะใครที่เป็นฝ่ายหญิงนะคะเจ้าชะตาฝ่ายหญิงอาจจะต้องยอมแพ้บ้างเพื่อรักษา10ถ้วยเนี้ยเอาไว้นะคะไพ่จบเป็น10ถ้วยก็แสดงว่าทะเลาะกันเนี่ยก็ยังไม่ถึงกับเลิกกันหรอกก็กลับมาคืนดีกันได้กลับมาสานความสัมพันธ์กันได้เพียงแต่ว่าเวลาที่หงุดหงิดแล้วอะไรอะไรก็ไม่ดีเหตุผลอะไรอะไรมันก็ฟังไม่ขึ้นแล้วเวลาที่หงุดหงิดแล้วท่าทีของเราเนี่ยมันไม่สามารถที่จะควบคุมให้อยู่ในสภาพของความเป็นมิตรอ่อนโยนเห็นอกเห็นใจกันได้นะคะตรงนี้เองที่เป็นปัญหาดังนั้นถ้าหงุดหงิดก็ต่างคนต่างอยู่กันไปก่อนคือวิธีการแก้ปัญหาที่ดีที่สุดในยามนี้นะ หมดแล้วนะคะถ้าชื่นชอบถูกใจยังไงกด Subscribe เอาไว้ค่ะที่ Channel ตำหนักดวงนะแล้วก็มีเพจที่ชื่อว่าทิพวารีราชินีพระจันทร์ค่ะมีข่าวสารข้อมูลที่จะแลกเปลี่ยนกันอยู่เรื่อยๆรวมถึงมีไลฟ์สดนะคะเป็นระยะระยะนะคะแล้วก็มีID Line ค่ะใครที่สนใจว่าอยากจะดูดวงกันส่วนตัวนะคะแอดไลน์มาค่ะที่ ID Emmy Beauty นะคะ EMMYBEAUTY นะคะมีค่าครูกันเล็กน้อยนะคะใครที่พอจะมีกำลังทรัพย์ไม่เดือดร้อนนะคะก็สอบถามค่าครูกันมาได้ที่นั่นนะคะที่ Emmy Beauty ค่ะฝากเอาไว้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะโชคดีมีความสุขสวัสดีค่ะ